กิจครับขวาแข้งไปอีกครับแม่แต่ว่าโดนหมัดโดนหมัดครับซ้ายโอ้โดนซ้ายครับโอ้ล่วง
ราชัยกับทางด้านแดเนียลได้หรือเปล่าครับแม่โยกหลบครับต่อยครับต่อยครับ
อย่างโดนไม่เต็มแม่จังหวะก้าวแทงครับ
การนี่ตกครับดึงหลบอีกแล้วครับโอ้โหไอ้ตอนกันแน่ครับนี่โอ้ก้มไปเลยครับ
ไหนครับท่านี้คือเซฟสุดแล้วครับ อยู่บนเวทีวางแข้งไว้โอ้โหเริ่มนี่ครับแม่เข้าไปอัดเลยนะครับก็ไม่กล้าเร่งนะครับ ดูแล้วต่อยตามจังหวะมากกว่าครับแดเนียลในยกแรกนี่ครับแม่เสียบเข่าแล้ว ได้ไหมครับ
เตะฟุตบอลพออย่าเกี่ยวครับเอาครับต่อยครับ อัปเปอร์คัตแล้วก็ตีครับตีคืนครับโอ้โหเอาครับดูกันครับเช็คคะแนนยกแรกสิบต่อเก้าทั้งสามเสียงครับโอ้โดนหมัดโดนหมัดครับเพื่อไทยครับ คะแนนตามอยู่ครับยกแรกครับแดเนียลออกนำก่อน
เอาละครับแม่ยกแรกนี่โดนเอามาโดนหมัดอีกครับ และนี่คือจำนวนวุฒิที่เข้าเป้าในยกที่แล้วนะครับสามสิบสี่ต่อสิบเอ็ด ก็ถือว่าสู้สุดใจเหมือนกันครับโอ้โดนหมัดหล่นไปแล้วครับ ซ้ายตรงของแดเนียลครับส่งเพื่อไทยลงไปนับแล้วครับ
เดินครับพยายามเรียกสติครับกัดฟันบวกครับชีวิตต้องสู้ครับเข่าไป พยายามต่อยเจอหมัดซ้ายอีกทีครับ แล้วก็ยังไงครับไล่เข้ามุมครับยังครับให้โอกาสครับด้วยการนับที่สองครับ
โอ้ยโดนหมัดอีกครับอัปเปอร์คัตสอยดาวพยายามจะบวกศอกครับโอ้ยโดนอัปเปอร์คัตอีกครับ แม่นับอีกทีเดียวนี่จบเลยนะครับ
โอ้ยดูครับแต่ก็พยายามบวกสู้ครับเอาครับเพื่อไทยบวกครับ พยายามบวกศอกครับศอกกลับครับแดเนียลครับแดเนียลตอนนี้นี่เลือกครับแต่เพื่อไทยก็พยายามกัดฟันบวกค้ำแล้วก็เสียบครับสับศอกศอกคืนไปครับโอ้แล้วก็วงใน
นี่พยายามจะฝ่าฟันพ้นวิกฤตครับขวาแข้งไปอีกครับแม่แต่ว่าโดนหมัดโดนหมัดครับซ้ายโอ้โดนซ้ายครับโอ้ล่วงเลยครับโอ้โหแบบนี้น่าจะจบแล้วครับ
โอ้นี่ครับ
แสนห้านะ
อ่า เอาครับมาดูกันหน่อยครับ จังหวะเดินแล้วหมัดซ้ายครับสายตรงครับนับแรกครับ นี่ครับ แล้วก็นี่นับที่สองครับ แล้วก็มาปิดบัญชีชุดนี้ครับแหมม้วนลงไปครับ พยายามสู้แล้วนะครับ ตอนโดนสองนับแล้วก่อนที่จะโดนนับที่สามนี่ทำท่าเหมือนฟื้นครับแล้วพอยืนห่างได้ระยะหมัดแดเนียลต่อยครับย้ำไปที่เดิมนี่โอ้ต้องบอกว่าทำเอาเพื่อไทยครับซึมอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับนับแรกครับ สายตรงครับ ทำท่าเหมือนว่าจะไม่ลุกทั้งสองนับครับแต่ก็กัดฟันลุกขึ้นมาได้ครับ นี่ครับซ้ายครับ ม้วนลงไปครับ ดูอีกทีครับ ขวาเสร็จซ้ายครับแหวกกาดเข้าไปเลยครับ แล้วก็อีกทีครับโอ้โหนี่ครับ นี่ครับช็อตสุดท้ายครับ
นี่ครับเกมเนี่ยจบลงในยกที่สอง ป้องกันแชมป์ได้ครับโอ้ยิ้มได้แล้วครับ แดเนียล โรดริเกวซครับป้องกันแชมป์ไว้ได้อีกครั้งหนึ่งครับด้วยการชนะแบบน็อกเอาท์ ไฟก่อนเนี่ยน็อกสอนข่าวยกหนึ่งครับไฟนี้น็อกเพื่อไทยยกสอง
แล้วก็จะเป็นการยืดระยะนะครับที่ตัวเองเป็นแชมป์เนี่ยมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกครับ
อืม